ทอดกันแบบกระทะใหญ่ๆเลยครับ
อีกร้านหนึ่งนี่นั่งทานได้ค่ะ
โดยเฉพาะหนังนี่นะมากินนี่พลาดเนอะ
เป็นร้านบ้านๆที่น่าค้นหาเนาะ
ยำจะซ่าน
ยำจะซ่านเนาะนี่ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวแห้งยำ
คุณเอบอกว่าไหนๆก็มาแล้วขอชิมข้าวกัน
น่ากิน
ครับตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ซารีฟะห์ไก่ทอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ
เป็นร้านดังอีกร้านหนึ่งนะพี่เบียร์นะที่เราพลาดมาได้นะคะ
ครับ ใช่แล้ว
มีไก่ทอดมีของกินด้วยนะ
ว้าวป่ะ โอ้ชิ้นโตๆเลยครับชิ้น55
ว้าว
60 65นะครับ นี่โตๆเลย
อยากกินส่วนไหนก็สั่งได้
ครับถ้ายังบอกว่าอยากลองก็ต้องมาจัดนะครับแล้วก็มี
เขาบอกว่า กรอบมาก
ของกิน
ของกินนะ
ครับ
น่ากินมากเลยอ่ะ ผมเป็นถุงด้วยมีขนมจีนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
แบบไหนอร่อย
อันนี้
แล้วแต่ชอบ
ค่ะ
แบบปีก
ปีกเอากี่ชิ้นเหรอคะ
เอาชิ้นหนึ่ง
ชิ้นหนึ่งครับมา
ปีกเอาปีก
ข้าวเหนียวด้วยเหรอ
ว้าว
ข้าวเหนียวหนึ่ง
ข้าวเหนียวหนึ่ง
โอ้กำลังทอดคึกคักเลย
ครับโอ้
ขายดิบขายดีขายเปิดกี่โมงคะนี่
อะไรนะคะ
เปิดร้านกี่โมงคะ
เปิด 6:30ค่ะใช่
6:30 ปิดกี่โมงคะ
ปิดนี่6 โมงค่ะ 5 โมงครึ่ง
5 โมงเย็นเลยเหรอโอ้
ได้แล้วค่ะ
อ๋อได้แล้ว
7:30ค่ะซื้อได้เลยแล้วก
เปิด 7:30
ค็รับ
ปิด5 โมงเย็น
เปิด 7:30
ไป7:30ซื้อได้แล้วก็
ได้ค่ะ
5 โมงครึ่งนี่6 โมงไม่เกิน
ไม่เกิน6 โมงหมดแล้ว
โอ
แต่ของกินเขามีเยอะมากเลยนะ
้ ครับแสดงว่าขายทั้งวันเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ขายทั้งวัน
ทั้งวัน
อ๋อขายทั้งวันเลยครับ
เนี่ยเขาทอดกระทะยักษ์ต่อยักษ์นะคะ
ได้ค่ะ
มาดูหน่อยนะ
ครับ ช่วยกันนะโอ้ ทอดกันแบบกระทะใหญ่ๆเลยครับ
วันเลยเนาะ
ค่ะขายทั้งวัน
ประมาณไก่กิโลคะทั้งวันนี่
ขายเป็นตัวค่ะ
ครับ
เอามาผ่าสี่
อืม
ขายเป็นตัวผ่าสี่
ครับ
ประมาณ
<laughs>
150
150 ตัว
โอ้ขายหมดทุกวันเลย
ค่ะ
ว้าวเนี่ยไม่ธรรมดานะ
มาจากไหนเอ่ย
เชียงใหม่จ้า
มาจากเชียงใหม่ครับเนี่ย
ค่ะขอบคุณ
ตามรีวิ
<laughs>
ค่ะ
วนะคะ
ครับ แล้วก็มาตามรีวิวนะร้านไหนอร่อยอร่อยที่มีคนมารีวิวเราก็จะมา
75 บาท 75 บาทก็อิ่มได้เอาน้ำพริกไหม
ใช่แล้ว ได้หมดครับ
มีน้ำพริกอะไรคะนี่
นี่น้ำพริกอะไรเนี่ย
มีน้ำพริกปลาน้ำพริกเผาไก่
อ๋อกินกับไก่อร่อยไหมเข้ากันไหมคะ
แบบนี้ค่ะเข้ากัน
ไหนเข้ากันอ๋อพริกปลา
อ๋อน้ำพริกปลา
มันจะอยู่ได้ไม่นานเนาะ
อันนี้
ถ้าเก็บไว้นานจะเป็นอันนี้ใช่ไหมคะ
ถ้า มันได้วันต่อวันนะคะ 2 วันนี้ได้
ใช่
ครับ
ถ้าใส่ตู้เย็นนี้ได้
เอาแต่ไก่ก็ได้
ค่ะเอาให้พี่เขาชิมกัน
ครับ
อ๋อ
ให้ชิมมา
<laughs>
<laughs> ขอบคุณค่
พี่
อ๋อ
ะ
เดี๋ยวน้ำมันมันไหลค่ะ
นะครับว่าเอาไปลองชิมดูครับจัดไป
น้ำพริกเผาไก่ย่าง ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่า
สวยมากเลยเขาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ
ค่ะ
<laughs> ครับ
อีกร้านหนึ่งนี่นั่งทานได้ค่ะตรงหัวมุมเลยค่ะ
ครับ
มีร้านนั่งทานด้วยเป็นร้าน
เป็นร้านลูกสาว ใช่ค่ะ
อ๋อ
ลูกสาว
เหรอ
ขายเหมือนกันมีข้าวแกงด้วย
ว้าว
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาชื่อหน้าร้านเหมือนกัน
ชื่อว่า ชื่อเดียวกัน
ชื่อเดียวกันเลย
โอ
นั่งทาน
้
อ๋อ
ได้
การมีร้านข้าวแกงนั่งกินได้
ปลอดภัย
อืม
ค่ะ
นะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
<laughs> ครับ
ไปต่อ
อ๋อร้านลูกสาวอยู่ที่หนึ่ง
เลี้ยวขวาไปร้านข้าวแกง
ครับ แต่เขาทำไก่น่ากินเนาะ
อาหารก็น่ากินเนาะอาหาร
ครับนี่รถโดยสารเป้งนั่งรถโดยสารไหม <laughs> ประจำทาง
ไปร้านลูกสาวเขานั่งกินได้อยู่ตรงเสาไฟฟ้าตรงนั้นเลยค่ะ
ครับ
ตรงมุมเลยเห็นไหมร้านชื่อเดียวกันป้ายส้มๆน่ะ
ซาริฟะ
ทางซ้ายถ้าร้านไก่ทอดหน้าร้านอยู่ทางขวาแต่ตรงนั้นนั่งกินได้เป็นข้าวราดแกงแล้วมีไก่ทอดเหมือนกัน
ครับ ครับ ร้านเมื่อกี้นี้ หลานสาวมาช่วยเนาะ
ค่ะน่ารักมาก
ส่วนร้านลูกสาวอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ
ค่ะฝั่งซ้าย
เดี๋ยวไว้มีโอกาสคงไปกินดูนะครับ
นั่งกินที่ร้านได้นี่โอเคแล้วเนาะพี่เบนเนาะ
ครับ
ว้าวกรอบๆเลยนะ ฮ้อนเลยค่ะกำลัง ทอดร้อนๆนี่
ขายหมดทุกวันเลยอ่ะ
150 ตัวบอก ทอดเองเลยนะอร่อยมากเลย แล้วก็รสชาติกลมกล่อมหอมพริกไทย กรอบ กินกับข้าวเหนียว เสียงกรอบนะ
ได้เลยใช่ไหม
แม่ทิพย์อิ่มอยู่ไหมเนาะ
ครับ กี้จัดโรตีโอ่งไป
กรอบมาก
อิ่มเลย ครับ
คล้ายๆ KFC เลยอะ
ครับ
แต่รสชาติเข้มข้นถึงเนื้อ เขาน่าจะหมักไว้ข้ามคืนเนี่ย มาลองได้นะคะไม่ผิดหวัง ไก่ทอดที่อร่อยที่สุดที่เราเคยกินมาหรือเปล่าเวทิพย์ลำเนาะ หนังกรอบแล้วก็รสชาติเข้มข้น โดยเฉพาะหนังนี่นะบอกกินนี่พลาดเนอะ กรอบมากฟิน
อ่ะคุณนี่บอกว่ามาตามรีวิวร้านป้านีป้าทองนะครับหน้าวัดหลวง
มีทุกอย่างมีทั้งเมี่ยงของหวานของคาวข้าวก้อนจีนข้าวซอยข้าวขนมจีนน้ำเงี้ยวน้ำหยวกโอ้โห
นี่ป้ายตามนี้เลยเบอร์โทรนะครับ
GPS ถึงนะคะนี่ปักหมุดมา ค่ะ
อ่ะ
GPS มาถึง
ครับสวัสดีครับนี่ <laughs> โอ้
ร้านโบราณ
ขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
กินอะไรลูกร้านโบราณ
ขายกี่ปีแล้วคะคุณแม่
โอ้50-60 กว่าปีแล้วมั้ง
60 กว่าปี
50-60 กว่าปี
แต่เมื่ออายุ20 กว่าเดี๋ยวจะ70แล้วเหรอจะ 80แล้วเนี่ย
โอ้ แข็งแรงอยู่เลยครับยังขายอยู่นะเนี่ยโอ้ดูร้านนะครับป้านีป้าทอง
โอ้แข็งแรงอยู่ ขายหลายอย่างเลย
อย่างน้ำหยวกน้ำ
มีอะไรบ้างเอ่ย
โอ้
เงี้ยวข้าวปันจีนก๋วยเตี๋ยวจะสั่นจ้า
อันนี้น้ำหยวกค่ะ
น้ำหยวก
อันนี้น้ำเงี้ยวลูก
น้ำเงี้ยว
โอ้น้ำเงี้ยวหนึ่งถ้วย
จ้า
น้ำยามีไหมครับ
น้ำยาไม่มีลูกมีแต่ข้าวซอยเป็น
อ๋อมีแต่
ว้าว
กะทิ
ข้าวซอยนะครับ
เอาข้าวซอยไหมน่ากินมากอ่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวดูก่อนนะครับ
ข้าวซอยอันนี้ข้าวปันจีนข้าวคลุก
ข้าวซอยมี
ข้าวกันจีน
หมูลูก
ที่สำคัญต้องกินเมี่ยงคำนะค
ทำ
เมี่ยงคำ
ะ
เอาน้ำเงี้ยวเหรอลูก
เจ้าน้ำเงี้ยวอันนี้ยำอะไรคะป้านี
ครับน้ำเงี้ยวอยากกินน้ำเงี้ยว
ยำจะสั่นลูก
วุ้นเส้นจ้ะ
ยำวุ้นเส้น
อ๋อ
จะสั่น
เรียกจะสั่น
สูตรที่ไหน
ของไทยใหญ่
สูตรไทยใหญ่
อ๋อลอง
เอาสุดท้ายใหญ่
จ้ะ
จะสั่น
ครับ
<laughs>
สั่น
นี่ครับ
เดี๋ยวขอยำวันนี้แปลกดี
จ้ะ
จัดไป
ยำจะสั่น
จัดไป ข้าวซอยไหมข้าวซอยหนึ่งเนาะ
ดูเดี๋ยวดูก่อนข้าวเงี้ยวเรากินบ่อยแล้ว
ครับ
จ้ะ
เดี๋ยวดู
เป็นไร
ข้าวซอยสูตรที่นี่ยังไม่เคย
ข้าวซอยสุกนี่เลย
ข้าวซอยยำวุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยว
โอ้ขายมาหลายปีนะครับ
ขายหลายปีแล้วลูกนะ
แห้งก็มีค่ะ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวแห้งก็มีเหรอคะ
ครับ
จ้ะก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่นั่นแหละ
เดี๋ยวแห้งไทยใหญ่
มาหลายมีหลายอย่างมาร้านนี้จบเลย
มีหลายอย่างนะ ครบเลยทุก
จ้ะ
แล้ววันนี้ของหวานมีอะไร
อย่าง
หยุดทุกวัน
คะ
ของหวานไม่มีลูก
เสาร์
อ๋อวันนี้ไม่ม
ไม่มีจ้ามี
ครับ
ี
แต่ของหวานนี่ไม่มี
ดูสีก็เข้มข้นแล้วค่ะเปิดกี่โมงคะนี่
ใช่
9 โมงลูกจนถึงทุ่มครึ่ง
9 โมงปิดโอ้ปิด
9 โมงถึงทุ่มครึ่ง
จ้า
ขายหน้าบ้านเลยนะคะ
ครับ
หน้าบ้านเลยจ้า
เป็นร้านบ้านๆที่น่าค้นหาเนาะ
เอายำนี่หนึ่ง
ต้องลองนะครับ
จ้า
แล้วก็เมี่ยงคำต้องกินนะทำเองเลยนะคะ
จ้า ไปเลย
จ้า
นี่แบบเอาไปห่อเองใช่ไหมคะ
เอานี่ไปขึ้นเอาผัก จ้าน้ำไปทำกินเองลูก
ครับ
เอาแบบนี้แหละง่ายดี
บายอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวชิมให้ดูเนาะ
<laughs> เดี๋ยวห่อไม่ได้ห่อไหม นี่จากสีสันทำจากเตาฟืน นี่เตาถ่านเลยค่ะ
เตาถ่านนะครับ
เอาก๋วยเตี๋ยวแห้งดีกว่าค่ะยาย
จะสั่นไม่เอาเหรอ
ข้าวสารก็เอาค่ะ
สั่นเอาอยู่เนาะ
นี่ดูคุณยายลวก
โอ้ลวกกันตรงนี้เลย <laughs> โอ้ชอบมาก
ลวกนี้เลยเนี่ยตะกร้อโบราณเนี่ย
ครับ
ยำจะสั่นเนาะ
เนี่ย
โอ้แต่ก็เป็นแบบนี้ด้วย
จ้า ก็แบบนี้
โอ้
<laughs> ชอบครับชอบเนี่ยอนุรักษ์ดั้งเดิมครับ
ก็แบบนี้ตะกร้อโบราณอนุรักษ์ไว้
ยังไม่เคยเห็นเลยยำ
แล้วจะมีใครมาสืบทอดไหมครับเนี่ย
ไม่มีอะลูก
ไม่มีแล้ว
โอ้เสียดายจัง
ไม่มีอะ
โอ้เสียดายครับ
เลยค่ะ
ถ้ายายไม่ไหวก็ไม่ได้กินแล้วนะ
โอ้
มีเมื่อไหร่ได้ไม่ไหวไม่ได้กินแล้วลูกไม่มีใครสืบทอด
ครับ ครับ ไม่มีใครสืบทอดเลยนะ
ยายนีคนไหนคะ
ยายนีเขา
ยายนีไม่อยู่แล้วลูก
อ๋อ
ไม่อยู่แล้วจ้ะตอนเนี้ยมาส่ง
ยายทอง
ยายนีไปอยู่กับ
อย่างเดียว
อืม
ลูกสาวอันนี้ยายทองนี่
อ๋อยายทอง
อ๋อยายทอง
กับเพื่อนยายทอง
จ้า จ้า
ยังแข็งแรงอยู่ครับเนี่ยขายได้แข็ง
จ้า
โอ้เก่งจังเลยอ่ะ
แรงอยู่นะ ครับ
วันที่15 กุมภาพันธ์นี่ก็ เต็ม80แล้วลูก
โอ้
โอ
เต็ม80แล้ว
้
80ครับ
ขายมา60 ปีแล้วก็ไม่ธรรมดานะคะ
50-60ปี อายุเยอะกว่าเราอีก
ขายมาตั้งแต่ถ้วย3 บาทอะ
2 บาทซ้ำ
โอ้
2 บาทเดี๋ยวนี้ขึ้น30
ครับ
สุดยอดเลย
อ่ะชิมชิมชิมไหนๆก็มาถึงแล้วนะ
เดี๋ยวลองแม่ ย่างค่ะคุณเบียร์เราไปดูข้าวยำจ่าสัน
อ๋อ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยว
มีเส้นก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว จ้ะ
อันนี้เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่
อันนี้ก๋วยเตี๋ยว
ยำก๋วยเตี๋ยวแห้งเหรอคะ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวแห้งใช่ป่ะก๋วยเตี๋ยว
จ้ะ
ว้าว
แห้งหนึ่งใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ที่จริงอยากกินทุกอย่างเลยแล้วถ้ามันยังไม่อิ่มเดี๋ยว
นี่จะเป็นยำจ้ะอันนี้จะยำจะสานใส่นิดหน่อยนึง
สั่ง กินไปก่อน
ใส่มะละกอหน่อยนึงเนี่ย
อ๋อยำจะสั่นถั่วงอกลวกมะละกอ
จ้ะ เหลืองวุ้น จ้าวุ้น
จ้า
วุ้นเส้น
เส้น ใส่เครื่องแบบก๋วยเตี๋ยวลูกแต่มันตังตรงอันนี้
อ๋อคือ
ถั่วเหลือง
อันนี้ตัวใส่
ถั่วเหลืองบด
จ้ะจ้ะอันนี้อร่อยถั่วเหลืองนะถ้าไม่มีถั่วเหลืองก็ไม่อร่อยนะลูก
จ้ะ พม่าเขาเรียกแปรมง
แปรมง
แปรโม แปร
จ้ะ
เป็นสูตรพม่าเหรอคะโอ้โห
โมงเอาเรียก สุดท้ายใหญ่นี่แหละ
สุดท้ายใหญ่สุดท้าย
ไทยใหญ่นี่แหละ
ถ้ามา
ใหญ่อะ
ไม่ซุ่มค่า
อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ก่อนไทยใหญ่ไม่ซุ่มค่าก่อนที่นี่
จ้ะ ฮะ ไม่สงสัย
ไทยใหญ่คุณยายทักทายแบบไหน
ไทยแบบว่าไทยใหญ่นี่เหรอ
สวัสดีไงค่ะ
สวัสดีด้วย
คุณยายเป็นคนเมืองหรือว่า
<laughs>
คนเมืองเนี่ยลูก
คน
อ๋อ
แต่
เมือง
เป็นคนเมือง
ลุงเป็นไทยใหญ่อะ
อ๋อ
อ๋อ
ลุงเป็นไทยใหญ่
โอ้ดูผสม
ไม่เอาเผ็ดมากนะคะ
จากพริกหนูใส่เองลูกพริกอ่ะ
ผสมผสม
พริกอยู่ไหน
นี่น้ำมะขาม
ว่าอะไรคะนั่นน้ำมะขา
อ๋อใส่น้ำมะขามด้วย
ม
จ้า
ครับ
ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง
น้ำตา ล
ครับ
ยำจะซาน
กระเทียม กระเทียมทอด
อร่อยตรงนี้แหละอร่อยตรงนี้แหละ
กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวนะ
โอ้ใส่หยดแบบนี้เลย
จ้า
อืมนัวแน่นอน
อันนี้เอาปั๊มไป
ว้าวเสร็จแล้วคะคลุกเอง
จ้าเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อแล้วคลุกเองนะ
คลุกเองตะเกียบ
คลุกเอง
เอง
ไปคลุกเองลูกแล้วเอาก็
เรียบร้อย
พริกอยู่นอนเขา
ไทยก๋วยเตี๋ยวยันนะ
เจ้า
ครับ
ยำจะซาน
ยำจะซ่านเนาะ
โอ้
อ่ะ
ใส่แล้วก็ลูก
ลองลองลอง
ก๋วยเตี๋ยวแห้งอีกแล้ว
อ๋อสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้งด้วยเหรอ
อย่างละนิดอย่างละนิด
ครับหนุน
กินอย่างละนิดอย่างละหน่อย
ก๋วยเตี๋ยวใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลด้วยค่ะ
ครับ
เอาสูตรคุณยายเลยรับประกันความอร่อยกุ้งแห้งชูร
จ้า
ครับ
แห้งชูรส
ส
น้ำตาล
หัวดินนี่ล้ำล้ำดิ
จ้า ไม่ต้องใส่เนาะ
นิดเดียวก็ได้ค่ะคุณ
ครับ
จ้า
ยายปลายช้อน
นิดเดียวนะจ้า
โอเค
ได้แล้วโอ้คุณยายยังคล่องแคล่วอยู่นะเนี่ยค้รับ
โอ
อันนี้ใส่น้ำปลา
น้ำปลา
ครับ
ใส่มะนาว
มะนาว
นี่นะเอามาช่วยเหรอ
เนี่ยบีบมะนาวเข้าไป
บีบให้ด้วย
จ้าบีบให้ไปเลย
ครับ
นี่คลุกเอง
จ้าอันนี้ใส่
น้ำอะไรคะ
น้ำมันหอม
อ๋อน้ำมันหอมด้วย
หอมแดง
จ้าหอมแดง
หอมแดง
น้ำมันหอมแดง
ทอด
มันจะกินอีก
ครับ
หอมแดงก็ไม่มี
แบบหนึ่ง
อื
<laughs> นี่แบบ
ม
เป็นไรค่ะ
นึงจ้านี่ใส่ผักนี่
ครับ
ผักชีใบเลื่อยเหรอคะ
จ้า
โอ้
ใส่กากหมู
ไร
กากหมูเข้าไปอีกโอ้
จ้านี่
จัด
ส่วนผสม
กากหมู
เต็ม
หลายอย่าง
ลูกจัดเต็มอ้าว
เรียบร้
เรียบร้อย
จ้าลอง
อย
อ่ะ
ดูลูก
ลองดูค่ะ
ลองดูลองดูครับ
หลายสิ่งหลายอย่างนั่งต่อฝั่งนู้นก็ได้นะ
ตอนนี้ไม่ได้ใส่ชุด
ครับ
ดูผักก็น่ากิน
จาน
อ่ะจัดเต็ม
อันนี้แปลก ยำอันเนี้ย
ครับ
สูตรเมียนมาให้ใส่พริกเองกลัวเราไม่กินเผ็ด
ใส่พริกอีกไม่ได้ใส่พริก
ใส่นิดนึงก็ได้ค่ะ
ครับ
นี่เครื่องปรุง
นิดนึงนะ
จะสั่นไม่ต้องใส่น้ำส้มนะลูก
ค่ะ
ใส่น้ำมะขาม
ครับ
มันไม่อร่อยถ้าใส่น้ำส้ม
ใส่แต่พริกพอแล้วเนาะ
พริกนี้พริกยายไม่ได้ใส่จะสั่นแต่ก๋วยเตี๋ยวนี่ใส่พริกไป
ค่ะ โอ้แปลกนะพี่เบียร์
อืม
มันๆแบบนี้เลยนะ
ครับ
ถ้ามันไม่เปรี้ยวก็ไม่เอาอันนี้
มัน ชาวเมียนมาเขาจะกินน้ำมันแบบนี้เลยเนาะเบียร์เนาะ
น้ำมะขามนี่จะสั่น
เป็นชาวไทยใหญ่นะครับ
ว้าว นี่
อันก็คนละแบบเนาะ
ค่ะ
นี่ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวแห้งยำ แต่เห็นคุณยายใส่เครื่องแล้วน่าจะอร่อยแล้วกากหมู
ใช่
เน้นๆ
กากหมูเน้นๆไม่มีหมูลูกใส่แต่กากหมู
ใส่กากหมูเนาะ
นั่นน่ะ เสียดายของหวานไม่ได้ทำนะคะไม่ไหวเนาะ
แล้วของหวานไม่มีลูกไม่ไหว
หลายอย่างเกิน
ครับ
หลายอย่างเกินด้วยกัน
โอ้แค่กินก็
มาละกินมาละครับ
มาละ หอมทั่วปะ
โอ้เสียดายไม่มีคนสืบทอดต่อนะครับอืม
เสียดายค่ะคุณยาย
จ้าไม่มีอะลูกคนสุดทอดไม่มีจะต่อสุด
ครับ
ชิมอะไรก่อนดี น้ำเงี้ยวก็คนได้โอ้นี่ชอบว้าวอันนี้น่าจะเด็ดนะเนี่ย
เงี้ยวอ่ะ อืม
ทั้งร้านอันไหนขายดีสุดคะ
ก็น้ำหยวกอะขายดี
อ๋อ
อ้าว <laughs> นโยขายดี
คล้ายๆน้ำยาใสๆเนาะ
<laughs> แต่เรา
น้ำหยวกนี่มันแบบไม่มีพริกกับลูกแกงแบบแกงเหลืองอะน้ำหยวก
อ๋อ
อืม
คนแม่สอดมันชอบด้วย น้ำหยวกก็มีแม่สอดที่เดียวเด้อ
ครับ
ค่ะ
ตากนี่ยังไม่มีเลย ขายดีแต่ว่าดีที่สุดคือน้ำหยวก
อร่อยมากค่ะน้ำเงี้ยว
ครับ
อร่อยไหม
สุดยอด
โดนใจ
มันจังใหม่ไหม
ให้10 คะแนนเลย
<laughs>
เข้มข้น
ครับ
โค่นใช่ไหม
คล้ายๆกันค่ะ
จ้ะ
ไม่ใส่ถั่วเน่าเนาะ
ใส่หน่อยนึง
นิดนึง
แต่มือมันหอม
เข้มข้นมาก ติดใจเลย
<laughs>
ไม่มีวันหยุดนะคะมีไหมคะ
จ้ามีวันเสาร์
ทุกวันเสาร์หยุดทุกวันเสาร์ครับ
สุดไปสุดมัน
ยำจะสั่น
อร่อยคนละแบบละแบบ
คนละแบบ
เป็นไงบ้างโดน
จะสั่นกับไปย่างก๋วยเตี๋ยวกับไปย่าง
เหมือนเราเอาเส้นมะละกอมายำกับ ถั่วเหลืองถั่วบดน้ำมัน
ครับ
เข้ากันนะ
ลงตัว
ของกินเล่นเนาะ
ครับ
ยำจะสั่น อร่อย
เข้าทางแหละชอบเส้นไงคุณเอี้ยง
น้ำใจโซ่อะไรด้วยกัน ผมจะเต่งตึงขึ้นมา
เป็นไงบ้างเลย
ไม่เต่งตึงกับคน
<laughs> ได้
อร่อย
ชอบหวานก็ใส่น้ำตาล
ถ้าหวานก็ใส่เพิ่มแต่
ครับ
แต่สารแน่ถ้าชอบหวานก็ใส่น้ำตาลได้แต่ที่นี่ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะลูกจะสั่น
อร่อย
โดน
โดน
ชอบอันไหนสุด
ก๋วยเตี๋ยวแห้งอร่อยค่ะ
อ่า
กับน้ำเงี้ยว ชิมเมี่ยงคำหน่อยค่ะ ของขึ้นชื่อนะร้านนี้ เขาทำเอง
อืม
มากกว่า สมุนไพร มาเต็ม
สมุนไพรมาเต็ม และความมันของถั่ว มีรสหวาน ว่าใบชะพูใช่ไหมครับ
ค่ะ
หอมๆเลยอะ ลงตัวมาก
เรียกน้ำย่อยก่อนที่จะชิมของคาว
ได้ความหวานกับไส้มะพร้าวด้วยอ่ะ
ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งอร่อยมาก ครบรสนะ
ได้ กินกับกากหมูแล้วลงตัวมากเลย
เอายังหมดแล้วเหรอ ฮะเหรียญนับดู
อืม
ยำ จะสาน เหมือนเคยไปกินที่ไหนสักที่นะ แถวแถวหน้าด่านอะ
อืม
ได้ก็ อร่อย
อร่อยเนาะ
<laughs> อร่อยตรงถั่วเหลืองบด
ทำไปเล่นไป อร่อย
อันเนี้ยนัวสุดนี่ชอบเงี้ยวอยู่แล้ว เข้มข้นสุดๆกินกับถั่วงอกครอซานว่ะคุณยายบอก มดนี่ชอบอันไหนเจ้า
เข้มข้นเข้มข้น ไปประมาณช่องนี้แล้วนะ
เอากะ <laughs> ของกินเล่น
อร่อยคนละแบบครับ
ค่ะมาตามรอยได้นะคะบะผิดหวังเจ้า
ครับคุณเอบอกว่าไหนๆก็มาแล้วขอชิมข้าวกันจิ้นหน่อยหรือข้าวเหนียวนั่นเอง
คุณยายบอกว่าของคุณยายอร่อยนะว่ะ
ครับ
มาไม่กินได้ยังไงที่นี่
ลองดู
มันคนละสูตรกับเชียงใหม่อะลูก
คนละสูตรกับเจียงใหม่จะ
ครับ
อาจจะอย่างไง
กินกับ หอมขาวนะ บ้านเราก็หอมแดงนะเบทิมเนาะ
อืม
แล้วก็พริกขั่วพริกขั่วนี่เหมือนกัน
เป็นไงเลย
อย่างไม่ให้อิ่มเลย
เต็ม10แล้ว อร่อยมาก
โดนใช่ไหม
ไม่ลองแกงหยวกแล้วลูก
คุณยายว่า
<laughs> หลายอย่างแล้วครับ
ดูว่าอิ่มหรือเปล่า
ครับ
ยายอร่อยมากเลยค่ะ
เข้านะ เหมือนเชียงใหม่ไหม ไม่เหมือนเนาะ
ข้าวเม็ดเล็กๆแล้วก็รสชาติอร่อยกลมกล่อม
บอกว่ายายบอกว่าคนละสูตรไหน
มากินได้พลาดเลยค่ะ
ครับ
ว้าวคุณยาย
เนี่ยเป็นกล้วยเป็นอะไร
ทองยังเหลืออยู่หรือเปล่าคุณยายถามต้องจัด
กล้วยป่ามันเป็นหยวกกล้วยป่า
น้ำหยกกล้วย ดีคุณยายขายไม่ได้ขายถ้วยใหญ่นะ
ไข่ถ้วยเล็กนะ
ถ้วยกำลังดีสามารถกินได้ครบทุกเมนูเลยนะคุณยายใส่อย่างน่ะ
จ้ะ 30 30 เองน้ำมะขาม
ต้องใส่กะ
ใส่กามาใส่ปลาร้าใส่ผักนี่
อ๋อ
ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวเนี่ยอร่อย
อ๋อมาเหมือนสูตรตังพม่าเนาะ
พม่ามันใส่ป่านะลูก
ยอม แล้วแหละ
พม่านี่เขาใส่ป่า
อ๋อ โอ
อันนี้ยายใส่กุ้งแห้ง้นะมันจะหวาน
ขอบคุณค่ะ
ลองดู
พี่ทิพย์อ่ะ ไหนๆก็มาแล้วคุณยายบอก ต้องกินให้ครบ
ไหนก็มา
ครับ
เอาให้ครบ
ข้าวเหนียวก็อร่อย
พี่ทิพย์ ข้าวเหนียวนี่เด็ดโดนใจเลยเนี่ยอยากซื้อไปกินที่บ้านเลยเนี่ย
ครับ อันนี้ให้ Beerทริปชิมใช่ไหม
ข้าวเหนียว
ใช่
หลายล้อม
ลองดู
พกคนคนค่อยๆคนโอ้
จ้าใส่พริกไหมลูกพริกใส่ค่ะ
นี่คือน้ำหยวกคุณยายว่าขายดี
น้ำหยวกคุณยายไม่มาเหมือนนะมาเหมือนตั้งพม่านะ
อ่า
คุณยายใส่กุ้งแห้งไม่ได้ใส่ปลาเค็มปลาแห้ง
เหมือนคนละสูตรนะ พม่านี่เขาใส่ฝา
รับประกันความอร่อย
ยายใส่กุ้งแห้ง
โดนไหม
อืม
เป็นไงพ่อกินง่าย
ง่ายนี่ยายไม่ได้ใส่พริกนะลูกใส่พริกข้างนอก
อืมกินง่ายกินง่ายครับ
ใครมากพี่ก็กลับเอาหน่อยยายเนาะ
รับก็ได้ใส่ก็ได้
ครับ เนี่ยก็มาลองให้ครบลองให้ครบ
รู้แล้วไปที่รสชาติเหมือนอย่าง
เหมือนอะไรครับ
น้ำยาป่า
อ๋อ
แบบไม่เผ็ด
น้ำยาป่าแบบไม่เผ็ด
แบบโล่งๆแบบ
แบบไม่ได้ใส่พริกอ่ะ
กินแล้วแบบสบายท้องอ่ะ
กินแบบนี้ไม่อ้วนนะ
เหมาะสำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดนะครับ
ถ้าชอบเป็นเผ็ดกินกับพริกทอดอร่อย
ได้ไหมสดชื่นไหม
อร่อย
ครับ
เกือบครบแล้วนะคุณยาย
ครับ
ครบแล้วลูก
ครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว
<laughs> คุณยาย หกอย่าง
ครบทุกอย่างแล้ว
สุดยอดสุดยอด
โอ้ทานข้าวซอย
พอก่อนครับไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ปะนะ
ทานข้าวซอยอีกหนึ่งยังไม่
ท้อง
ครับ
ครบ
แตก
ไม่ไหวแล้วครับ
แปลกอ่ะ
เดี๋ยวข้างหน้ามาลองข้าวซอยนะวันนี้ไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหวแล้ววะลูก
คุณยายเชียร์เก่งเนอะ
ครับ
คือปลากินมาเกือบครบแล้วอ่ะทางเข้าซอย
ครับ
เมี่ยง30
โอ้กินตั้งหลายอย่างครับทั้งหมด165 บาทเอง
30 30
ไม่แพงครับมาอุดหนุนกันได้
ข้าวจีน
ชิ้น15
15 บาท
เมี่ยงคำ 30เมี่ยงคำ2ไม้
ครับ
จุกเลยตอนนี้
165
ใช่
พักท้องแป๊บแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินต่อเนาะ
ครับยังไหวอยู่เหรอ เดินย่อยก่อน
ไปว่าค่ำมากันลูก
ขอบคุณค่ะขายดีขายดีค่ะคุณยาย
ครับ ครับขอบคุณครับไว้อุดหนุนใหม่นะครับ ครับโอ้โห
ตอนนี้เราอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวบ้านดินนะไปทิพย์นะ
ครับ
มากินเมนู signature ค่ะ ต้องคนก่อน
น่ากินเนาะ
ค่ะ นี่บัตรใส่พริกนะเดี๋ยวก่อนพริกต้องเติมเอง ดูของ
ครับ
คนเยอะมากร้านกว้างขวาง
ครับ
อยู่ในซอยนิดนึงเนาะ
นะผมยังกินไม่อยู่ละติดใจ Beerทริปก็ เมนูอาหารตามสั่ง โอ้พริกแกงหมูกรอบเนี่ย